ไอชีฟชีฟอุ้ยอุ้ยตกชิบหายขึ้นได้ไหมโดดกระโดดกระโดดดึงยังไม่ตาย สวัสดีครับเพื่อนๆผมชื่อ aomlettee นะครับ และวันนี้เราอยู่แบบที่มีชื่อว่าชื่ออะไรไม่รู้อ่านไม่ออกนะก็จะเป็นแบบแนวซุปเปอร์มาริโอบอลคือตีให้ตกพื้นนะครับเพื่อนเหมือนที่ต้นคลิปเลยนะ ก็จะมีเลือกดงเลือกด่านนะแบบคนเล่นน้อยมากเหมือนไว้สำหรับเล่นกับเพื่อนมากกว่านะ เลือกเป็นด่านหิมะมาแล้วกันนะเออด่านนี้แล้วกันนะเป็นโคโลเซียมนะครับเพื่อนๆให้มีปรับเวลานะครับเพื่อนๆ ให้ปรับสกอร์นะผมปรับเป็นสามแล้วกันลองเล่นก่อนนะไอ้นี่ยังไม่เคยเล่นเลยนะครับเพื่อนๆผมเห็นฝรั่งเล่นกันก็เลยอยากเล่นนะ เห็นในไอจีอะไรอย่างงี้ เล่นตัวละครมันเป็นกันเนื้อเพื่อน หนึ่งเซฟเราได้สี่คนนะเล่นกับเพื่อนสี่คนโอ้โคตรนัวบอกเลย อีกฝ่ายเลือกเป็นสวอตมาแล้วครับ เราจะเล่นเกมต้องกับเกมเมอร์ตัวจริง แล้วผมก็จะเป็นประมาณนี้นะครับเพื่อน ดับเบิลยู เอส ดี เดิน J H J K L ก็คือเป็นการระบบโจมตีพวกนี้ผมโจมตีนะไปบาก็เดินนะ นี่นี่นี่ไง ใครทำอีกฝ่ายชีวิตหมดก็ชนะนะครับเพื่อน โดดก่อนเชี่ยตัวมันต้องเข้าใกล้ตัวฝั่งมันต้องเข้าใกล้เราในระยะนะครับน่าจะชนะแล้วแหละถ้าเล่นระยะนะโอ้ย เชี่ยโหดจ้ายิงปิ้วเชี่ยมีการยิงด้วยจู้ จู้อันนี้อะไรวางระเบิด <laughs> ตกเลย เฮ้ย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 ผมก็ตกชิบหายชิบหายขึ้นได้ปะมันขึ้นยากเหมือนกันนะรู้สึก อ่ามีคนโดนกับดักผมนะ คนมันเดินกับดักแท็ปเปอร์ผมนี่นี่ก็ระเบิดจุ๊บ จุ๊บนี่จะฟาดจะฟาดต่อยอุ้ยชุบยังไม่ตก จุ๊บจุ๊บต้องระวังนะครับเพื่อน นี่ยิงเลย <laughs> เล่นแบบสเต็ปเหลี่ยมเอ้ย เหลี่ยมเหลี่ยมนาเตอร์ เกือบเกือบเกือบตกแล้วไอ้เหี้ย ชุบ ชุบชุบชุบ ชุบนี่นี่นี่โดนผมโดนผมสวนโดนผมสวนจัดนี่นี่ต่อยรัวๆครับเพื่อนๆโหดโอ้โหดโหดจัดผมอย่างนี้ สองว่าน่าจะชนะแล้วนะครับเนี่ย ไปวางระเบิดก่อนแล้วก็ยิง อุ้ย นี่โดนดิโดนดิอย่างเงี้ยโดนดิอย่างเงี้ย นี่เอาไปเลย ชึบ เฮ้ย โดนฟัน ชึบ ยังก่อนชึบ ชึบ เอ้ย <laughs> ไม่โดน หลบชึบโอ้เชี่ยจะตก ตอนนี้เหลือคนละหนึ่งชีวิต เฮ้ยผมแพ้ โอ้จบเลยเดี๋ยวเราลองเล่นเป็นนูบแล้วกันนะเพื่อนเป็นนูบ เดี๋ยวเลือกนางก่อนนะ ด่านนี้ละกัน กดจอยไปแล้วก็รออีกฝ่ายมานะครับเพื่อน ชึบ นี่คืออะไร skill วางระเบิด ก็เป็นตัว noob ไปแล้วเพื่อนตามชื่อมันเลยนะ นี่โอ้เชี่ยเชี่ยเชี่ยปั๊มปั๊มปั๊ม นี่โยนของใส่ชุบ ชุบ ชุบ เล่นแบบเหลี่ยมจัดเล่นเหลี่ยมจัด ชุบ วิ่งไว วิ่งโคตรไวเลยไอตัวนี้ นี่ ชิบ อายุ อูโดนระเบิดฮ่าฮ่า อาชีพขอน อาชีพ ผมมีการชาร์จด้วยนะครับโอ้ยนี่ไม่เป็นไงลองท่าก่อน เย็นพวก โดนหลบ อุ้ยเชี่ยโดนอีกแล้ว เฮ้ยเกินไปปะจริงๆอ่ะ เฮ้ยโดนต่อยไปดิ ชุบ โอ้ยทำไมมันอีกฝ่ายไม่โดนระเบิดทำไมผมโดนอยู่คนเดียวนะเมื่อกี้วางระเบิดไปอะ งงว่ะ เชี่ยเชี่ยเชี่ย โดนค้อนไปเอ้ยโอ้ ตายเป็นอะไรเกิดมาใหม่ ตอนนี้ผมเหลือแค่สองชีวิตนะต้องเล่นยังไงต้องเล่นดีๆหน่อยนะต้องเล่นเซฟๆหน่อย นี่นี่พิซซ่าพิซซ่า อะไรอะไรทำไมไม่โดนระเบิดเมื่อกี้งงจัดอะไรวะน่ะ ชิปโดน ก็โดนไปดิ โอ้เชี่ยกูสั่งง้างค้อนตั้งนาน ชึบ กระโดดกอดกระโดดแทง นี่โดนในคาราเต้มันเงือก ไม่ต้องขึ้นมาไม่ต้องขึ้นมา ขึ้นมาทำไมน้องวิ่งหลบกอด เฮ้ยเฮ้ยอะไรเนี่ย เฮ้ยอะไรอะพิมพ์หมอเฮ้ยเจ๋งว่ะท่านี้ จึ๊บ อุ้ย อุ้ยชื่อดาบดาบมันแรงจังวะอุ้ยกระตุกกระตุก นี่ไง attacking นี่โดนไปลูกบอลจุ๊บ จุ๊บ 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 <laughs> ขอนปรมาณูโอ้ยเชี่ย ไอ้จุ๊บ ปืนโอ้ยชืบ ตกปะตายเชี่ยพี่ออมโหดจ้า เฮ้ยผมลงก่อนนะนี่ป้า จุ๊บ อืม จุ๊บทำงานทุกทีง่วงตลอดเลย จุ๊บ ผู้หญิงเขาหลบผมเหรอหลบทำไมหลบทำไมน้องพี่ฮะ นี่เดี๋ยวผม attack ไปดิ attack ไปต่อ ยุบอันนี้อะจุ๊บอะจุ๊บ ยิง ยุบ ยิง เฮ้ยพอก่อน นี่ เข้าไปที่หน้า And the wind is downside ว้าวโอ้เลยหน้าโคตรเก๋ อ่ะแล้วครับเพื่อนๆเลยในแบบสุดท้ายของวันนี้นะในคลิปนี้นั่นเองนะครับเพื่อนๆโอ้โหเล่นตัวละครเหมือนกันนะผมก็เล่นเป็นนุ่มเขาก็เล่นเป็นนุ่มนะ เฮ้ยผมปรับเพิ่มเป็นสี่ชีวิตนะครับเพื่อนๆจะได้เล่นนัวๆหน่อย เล่นนัวๆแบบแบบลาบอุ้ย จุ๊บจุ๊บจุ๊บยูมัม ยูมัมยูมัม เฮ้ยทำไมมันบินได้อะไรบินอ่ะนี่เข้าไป attacking นี่เออ เออผมตายปะตาย อะไรวะน่าเดี๋ยวก็ไปตายเป็นเพื่อนผมนะเอานี่ผมบินไปละ เดี๋ยวนี้ก็เล่นง่ายเลยเด็กอันนะถ้าบินไปแล้วนะจุ๊บ จุ๊บ เอาขึ้นมาเอ้ยจุ๊บอะลงเออ เออเอออะไรวะน่าตายอีกแล้ว นี่เอาไปกิน เอาไปกิน ชึบ ธงพิฆาต ชึบ ชึบ เอ้ยชึบเออเออชิวอุ้ยกูตาย เฮ้ยมันแรงจังวะ เหมือนแพ้ไม่ได้นะจริงๆอ่ะ เอาไปกินดิเออไปกินนี่ตามตามเจ้าของ มาเขามีสองเยอะผมมีหนึ่งนะ โยนไป ชิบ เฮ้ยเฮ้ยชิบหายชิบหาย ยังไม่ตาย ชุบลงมาโดน มาปั่นลงมาสปริง นี่ไง ชุบ ใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กด subscribe ผมด้วยครับเพื่อนๆ เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับใครที่อยากผมทำแบบอะไรเล่นแบบอะไรก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คอมเมนต์เลยนะครับเพื่อนๆเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับบ๊ายบายบ๊ายบายจุบุจุบุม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 ุ